ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้ก็อยู่กับผมคนชอบเกษตรคือเก่าเนาะครับเนาะพิกัดก็อยู่บ้านโคกเจริญตำบลละลายอำเภอกันทรลักษ์ครับ ครับมื้อนี้ก็อยู่สวนมะละกอ ของอ่าทีมงานของคนชอบเกษตรเองนี่นะเนาะครับเนาะ ครับมามื้อนี้ผมจะพาพี่น้องเฮามาอัปเดตอยู่สวนมะละกอ นี่ล่ะครับ ครับสวนมะละกอนี่ก็ เฮาปลูกได้มา อ่าห้าเดือนแล้วเนาะครับเนาะ ครับห้าเดือนกว่าๆนิดหนึ่งเพิ่งเอา ทำเก็บออกไปเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ได้สี่ห้าตันเนาะครับเนาะ อ่าก็ได้โลละ เก้าบาทครับ เก้าบาทสิบบาท เนาะครับ ครับได้สี่ห้าตันครับอ่าพี่น้อง เอฟ ซี ที่รักทุกท่านเนาะครับเนาะสำหรับอ่ามะละกอสวนนี่ใส่พันธุ์ของอ่า แขกนวลเนาะครับเนาะ ครับซึ่ง ได้ผลผลิตออกมาดี พอสมควรเลยล่ะครับสำหรับแขกนวลของพันธุ์ของเฮาที่ ปลูกต่อๆกันมาได้สามสิบสี่สิบปีมาแล้วนะครับเนาะ สำหรับพันธุ์นี่ อ่าออกมาเดียว ออกมา อ่าแซงต่อลูกหนึ่งเนาะครับเนาะ เขาเรียกว่าผลออกมาเดียว พันธุ์เนี่ยโตเร็ว ใหญ่เร็ว บอกง่ายๆ สิบห้ามื้อยี่สิบมื้อเก็บได้ครับเทื่อหนึ่งสำหรับพันธุ์นี้เนาะครับเนาะ ซึ่งก็หน่วยเหมาะสมพอดีสำหรับ ที่ตลาดต้องการนะครับ แขกนวล นะครับ อ่า สำหรับพันธุ์แขกนวลของเราเนี่ย ไอ้ มันเป็นพันธุ์ ดั้งพันธุ์เดิมอีหลีของเราที่ต่อๆเป็นรุ่นกันมาเนาะครับเนาะ อ่าเป็นพันธุ์ของประจำของอำเภอกันทรลักษ์เราเนี่ยครับ อ่า ที่ได้เก็บไว้เก็บพันธุ์มาไว้เนาะ ครับ อ่า อ่า เด่นของเขาลักษณะเด่นของเขาที่เอา ไปเฮ็ดประกอบอาหารพวก ส้มตำเนาะครับเนาะ เนื้อเขาจะกรอบ ตลาดต้องการ มากๆนะครับ ของ แขกนวล เนาะครับเนาะ ครับ อ่าคลิปนี้ อ่า คนชอบเกษตรจะ มาแนะนำเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์เนาะครับเนาะสำหรับปีนี้ คนชอบเกษตรก็ จะเก็บไว้เพื่อจำหน่ายให้พี่น้องที่เฮาที่ต้องการที่สนใจปลูกมะละกอปลูกไว้กินปลูกไว้ขาย นำ โพนไร่โพนนาหรือไผมีที่ว่างๆก็ปลูกไว้สี่ต้นห้าต้นสิบต้นยี่สิบต้นก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ เอาไว้เพื่อเอาไว้ประกอบอาหารอยู่ในครัวเรือนเฮาหรือเพิ่นที่คนที่เอาไปปลูกไว้เป็นธุรกิจ อ่า เอาไว้ขายตามส่งท้องตลาด <coughs> ที่อยากได้เมล็ดพันธุ์ อ่าในปีนี้ คนชอบเกษตรก็จะเก็บไว้เพื่อเนาะครับเนาะ อ่าพี่น้องเฮาที่ต้องการ อยากได้เมล็ดพันธุ์ก็ สั่งจอง ไว้เด้อครับอยู่ ไว้ในใต้คลิปนี้ละ ครับ สิพาปลูก การปลูกบ่เป็นก็ถามมาวิธีกล้า วิธีปลูก ปลูกจั่งใด ระยะห่างส่ำใดใส่ปุ๋ยแบบใดคนชอบเกษตรก็จะแนะนำให้พี่น้อง อ่าตาม คลิปนี่ล่ะครับ หรือ ติดต่อส่วนตัวมาได้กัน ก็ได้เนาะครับเนาะ ครับ ก่อนอื่น คนชอบเกษตรก็ ขอจบคลิป ฝากคลิป ให้พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ที่ติดตามครับ มื้อนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับผม